สวัสดีครับทุกคนวันนี้ The Lighthouse Cafe มาเที่ยวย่านพระนครนะครับ คาเฟ่วันเนี้เป็น Hidden Cafe มาก ๆ เกือบจะเดินผ่านแล้ว แต่ที่จริงแล้วร้านตรงนี้เลย Tiracano ที่จริงแล้วนะครับ ร้าน Tiracano ก็จะอยู่แถวๆป้อมพระสุเมรุนะครับ เดินไม่ไกลครับ แต่ว่าจะออกแนว Hidden Cafe หน่อยนะ ชื่อของร้านก็จะเป็น Tiracano นะครับ เจ้าของก็จะเป็นพี่น้องกันนะครับ คนหนึ่งชอบ Tiramisu อีกคนหนึ่งชอบ Americano รวมด้วยกันเป็น Tiracano ไหนๆก็อันนั้นตกมาพอดีนะครับ อยากพูดถึงว่าต้นไม้ที่เนี่ยคือเขามีอายุ 90 ปีแล้วนะครับ คือแก่แล้วเป็นต้นชมพู่นะครับ เลยผมอยากบอกทุกคนว่าตอนเดินก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตัวชมพู่ตกใส่หัวนะครับ ส่วนของตัวร้านนะครับ ก็ตั้งอยู่ในบ้านที่อยู่มานาน100กว่าปีแล้วนะครับ เดินไปดูดีกว่านะครับ ก็ภายในร้านนะครับเขาจะตกแต่งแนว Old Western European นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเห็นนะ ในกรุงเทพอะออกแนว unique สวยมากนะ ผมชอบอารมณ์แบบว่าอยู่บ้านๆ บางครั้งอาจจะคิดถึงเรื่องคาวบอยก็ได้นะ แต่ว่าก็ออกแนวเป็น vintage Western European สวยดีนะ แถมเอาจริงๆนะ แอร์เย็นมาก <laughs> มาดูเมนูกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็จะมี Yuzu Americano แล้วก็ Lotus Biscoff Lasagna โอ้ อันนี้จะเป็น comfort food ของผมเลย ส่วนตัวนะครับ ผมชอบ Yuzu Americano แล้วก็ชอบตัว Biscuit Biscoff มาก ๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยเครื่องดื่มดีกว่า Yuzu Americano สดชื่นครับ เมนูนี้ไม่เคยผิดหวังกับเมนูนี้เลยนะครับ Yuzu Americano เป็นเมนูที่แบบว่า สดชื่นนะครับ ซึ่งที่ร้านเนี่ยเขา blend ความหวานได้พอดี แล้วก็มีเนื้อให้เราเคี้ยวเล่นด้วยนะครับ ต่อไปครับ Lotus Biscoff Lasagna อันเนี้ย I love it ครีมเขาอร่อย Biscoff เขามีรสชาติแบบว่า distinct มาก คือถ้าทุกคนเคยกินแล้วจะจำรสชาตินี้ตลอดชีวิตเลยว้าวเป็น biscuit cream cake นะฮะ อร่อยให้ทั้งบิสกิตเลย เซตต่อไปนะครับก็จะเป็นเครื่องดื่มสดชื่น แล้วก็เค้กเข้มข้น Coffee Coffee dark dark หน่อย อ่ะ เครื่องดื่มก็จะเป็นตัว Elvie's Garden นะครับ ชื่อเพราะมาก แล้วก็จะเป็นชื่อของคุณแม่ของเจ้าของร้านด้วยนะครับ ก็จะออกแนว สดชื่นนะครับ refreshment น่าชิมมากนะครับ แล้วก็ขนมก็จะเป็น Lincoln's Blonde นะครับ จะเป็น Caramel Coffee Mousse นะครับ สาย dark ต้องชิมแล้วครับ โอเค ตั้งแต่เมนูแรกนะครับ ผมก็happy และเมนูที่ 2 นี่ก็น่าจะอร่อยแน่นอนเลย ชิมเลยดีกว่า ตกแต่งสวย อร่อยมากเลยครับ ส่วนใหญ่ไม่ชอบช็อกโกแลตหรือว่าอะไรที่แบบว่าเข้มข้นหนักๆ แต่นี่อร่อยมากครับ นุ่มแล้วก็จะมีความแบบว่าเคี้ยวสนุกสนุกข้างใต้เป็นช็อกโกแลตเลยนะ ดูดิ It's very nice อร่อยมาก เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูสดชื่นนะครับ Elvie's Garden ลิ้นจี่กุหลาบ ราสเบอร์รี่ แล้วก็ lemonade and soda ครับ <laughs> มาชิมกันดีกว่า ขอนิดนึงนะ อร่อยหวาน Elvie's Garden นะครับ อร่อยนะครับ เป็นเมนูที่สดชื่น แต่ว่ามีความแบบนุ่มๆของลิ้นจี่ด้วยนะครับ ผมชอบ เหมาะกับเมนูนี้ครับ เพราะหลังจากเรากินแบบว่า dark dark caramel coffee หน่อย มาสดชื่นกับตัว Elvie's Garden ครับ ไหนๆก็มาแนวขนมหวานแล้วนะครับ ก็ต้องสั่ง Banoffee Pie and Lemon Cake เค้กอร่อยที่สุดที่ผมเคยชิมเลยตั้งแต่ถ่าย Lighthouse Cafe มานะครับ ซึ่งที่จริงแล้วนะครับเขาทำเองนะครับ แต่เสียดาย Tiramisu ของเขาหมดนะครับ เพราะว่าขายดีมากเลย ก็ถ้าใครมีโอกาสได้มาที่ Tiracano นะครับ อย่าลืมสั่ง Tiramisu เค้กนะครับ ชิมก่อนละ Good Tiracano นะครับ ร้านเนี่ยต้องมาสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องดื่มอร่อย แล้วก็เบเกอรี่เขาก็ handmade homemade อร่อยมาก ๆ เลยนะครับ มาแล้วแบบว่าได้บรรยากาศที่ดี ร้านสวย แล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่อร่อยมาก ๆ เลยครับ แนะนำ recommend you have to come ถ้างั้นผมขอกินก่อนละ